น้อง ลงมาหาพี่เลย แล้วพี่จะป้าจังดุงเข้าให้ ไปทางนี้ซ้ายมาซ้ายมา เซอร์ที่อยู่ไกลกว่า16เมตรมั้งหรือกี่เมตรนี่แหละจะมองไม่เห็นคนที่นอนอยู่ครับ คนที่นอนอยู่ถ้าเกิดคนไหนที่อยู่ไกลออกไปอ่ะ สมมตินอนคนนึงใช่ไหมอีก3คนอยู่ไกลออกไปเลย16เมตรก็จะมองไม่เห็นนอร่า ป้าจังดุงแน่โดนกูป้าจังดุงแล้วก่อน แต่ว่าอันนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะครับถ้าไม่ใส่ด่านอะไรพวกนี้มามัน add-on มันเดินช้ามากเลยสีม่วงอ่ะ มันจะกลับไปเดินประมาณ 4.4 หรือเท่าไหร่นี่แหละมันช้าลงเล็กน้อยอ่ะเลยยังไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ ต้องไปดูใน Dead by Daylight Wiki อ่ะมันน่าจะมีบอกมีใครรู้ป่ะว่าเดินเท่าไหร่ ถ้าเกิดใส่ add-on ในกระจกขั้น2ไปอ่ะ โดนแน่โดนแน่พวกมึงไอ The World ไอเพชร The World The World ต้องขั้น2ก่อนป่ะถึงจะมองทะลุ เหม่งเข้าให้ดิหัว นั่งแอบตรงไหนไม่แอบนั่งแอบตรงเครื่องงั้นเหรอ ป้าจังดุงป้าจังดุงแน่พวกมึงขี้แตกอ่ะกูบอกเลย ฮะวิ่งสวนเหรอ ฮะ ปะจังดุงอะไรปะจังดุง ได้นะเห็นนอร่าเลยป่ะแต่ว่ามันจะไม่ไกลเท่าขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะแค่16เมตรมั้ง พาช่างดุง ครับ ลงมาสิจ๊ะ น้อง ลงมาหาพี่เลย แล้วพี่จะป้าจังดุงเข้าให้ พี่จะป้าจังดุงเข้าให้ อะไรวะ ไปทางนี้ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมา อุ้ยไอสัตว์นั้นนั่งกดเครื่องพิวชิวๆเพลินๆ มันไม่รู้ครับว่าเพื่อนโดนแขวนอุ้ย รู้ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงรู้ได้ไงเนี่ยไอ้สัตว์อยู่ดีจะโยกหลบก็โยกหลบเฉยเลยมึงรู้ได้ยังไงวะเพื่อน ไหนมึงบอกกูดิ นี่ไง ใต้ดินเดรออะไรอ่ะ ยืนมองเหรอ ยืนมองทำไมอ่ะอ๋อไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่นี่ไอ้นี่มันไม่ใช่ เพซี อ้าวระเบิดระเบิด โอ้โหพวกมึงนี่มันแบบทรงพลังจริงๆว่ะ การปั่นไฟของมึงช่างน่ากลัวยิ่งนักกูบอกเลย ปลาจังดุง ปลาจังดุงปลาจังดุงอะไรยอมเหรอ ยอมไม่ได้หรอกยอมไม่ได้หรอก อ้าวอ้าวเพลิน ช้อปปิ้งอะเพลินเพลินเนาะ ช้อปปิ้งเพลินเพลินเนาะ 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 ช้อปปิ้งเพลินเพลินหรอ แต่ perk ฟาร์มของมาเหรอเราอะ นี่ไง นี่ไง perk ฟาร์มของ มันมีไฟแดงไหมหรอ เอ๊ะไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่ะ เหม่งเขาให้ที่หัวหนึ่งที <laughs> ไปดูมาแล้วโอเคเนอะ เอาไอ้นั่นหายไปไหนวะ นี่ มันน่าจะผวามากเลยอะไอเพซีอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันดิ้นหลุด ดิ้นก่อนเพื่อนดิ้นก่อน อันนี้ไม่ใช่เพซีครับอันนี้คนอันนี้คอม มันเสียงหัวใจมันเบามากนะผมบอกให้ว่าเบาแบบเบามากเลยอะ เบาจริงๆเบาเพราะว่าไอ้กระต่ายนี่มันไอ้รอนกระต่ายคือใส่ไปแล้วเบาเลยอะ บ้าจังดุง แคมขนาดนี้ไอสัตว์เอาแต้มไปแค่นั้นพอคุย ร้อนเฉย ก็เยอะอยู่นะ งี้งี้ <laughs>